เพราะน้องหมาคือเพื่อนที่ดีที่สุด ดังนั้นทุกการปรากฏตัวของเจ้าสี่ขาในโลกภาพยนตร์ล้วนสร้างทั้งความสุข รอยยิ้ม และน้ำตาให้กับผู้ชมมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และถ้าคุณเคยใจฟูกับภาพยนตร์เหล่านี้ต้องห้ามพลาดกับภาพยนตร์นอกกระแสสัญชาติเมียนมามาแรง ที่ถูกสร้างจากเรื่องจริง ภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมแล้วที่จะฝากทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตาเอาไว้ให้กับผู้ชม กับเรื่องราวมิตรภาพระหว่างพระและสุนัขในกันเกาเจ้าเพื่อนยาก กันเกาเป็นภาพยนตร์แนวฟีลกู๊ดที่บอกเล่าเรื่องราวของซานทู พระหนุ่มรูปหนึ่ง ที่ชะตากรรมครอบครัวของเขาถูกกำหนดเอาไว้ใต้เงาของพ่อ ผู้เป็นนายพรานอำมหิต เขาใช้วิธีการล่าสัตว์ที่โหดเหี้ยม ซึ่งแน่นอนว่าการกระทำแบบนี้ส่งผลให้ครอบครัวของซานทูกลายเป็นที่รังเกียจของคนในหมู่บ้าน หลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิต แม่ของซานทูได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ โดยการฝากซานทูเข้าบวชเพื่อให้อยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์หวังว่าหลักธรรมอันลึกซึ้งจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจและนิสัยของเด็กน้อยได้ หลังจากบวชเรียนอยู่นาน ซานทูก็เหมือนมีชีวิตที่ได้เกิดใหม่อีกครั้งในชื่อท่านสันตะ และในวันหนึ่ง ขณะที่ท่านสันตะออกบิณฑบาตท่านได้พบกับลูกหมาจรจัดข้างถนนที่ถูกชาวบ้านขับไล่ จึงตัดสินใจเก็บน้องมาเลี้ยง พร้อมตั้งชื่อให้ว่ากันเกา แต่เมื่อเวลาผ่านไป กันเกากลับดื้อไล่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน และทำข้าวของในวัดพังเสียหายจนชาวบ้านเอือมระอา หลวงพี่สันตะจึงตัดสินใจเข้าไปอยู่ในป่ากับกันเกา แต่ทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เมื่อการเป็นพระจำต้องตัดทุกสายสัมพันธ์เพื่อเข้าถึงพระธรรม สุดท้ายท่านสันตะจะจัดการกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างไร นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ที่ไม่ว่าปลายทางจะสุขหรือทุกข์ มิตรภาพต่างสายพันธุ์นี้จะยังคงแน่นแฟ้นไปตลอดกาล ถือได้ว่าเป็นภาพยนตร์สัญชาติเมียนมาที่มาแรงที่สุดแห่งปี โดยถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากถึง 7 สาขา ในงานเมียนมา Academy Award ประจำปี 2023 และได้รับรางวัลชนะเลิศถึง 3 รางวัล ได้แก่ Best Myanmar Film Award Best Cinematography Award และ Best Music Award งานนี้คงต้องชื่นชม วินและวินเทจ ผู้กำกับมือรางวัลระดับต้นๆของพม่า ที่เคยฝากผลงานเรื่อง My Rowdy Angel ที่มารับหน้าที่กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยตัวเอง อีกทั้งยังได้ไปทาคน นักแสดงและนายแบบหนุ่มหล่อที่เคยฝากผลงานการแสดงไว้ในเรื่องเรนบอยซึ่งงานนี้เจ้าตัวถึงกับแสดงสปิริต พิสูจน์ความเป็นนักแสดง ทิ้งคราบหนุ่มหล่อสายแบดตัดสินใจโกนผมจริงที่วัด เพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อให้เข้าถึงบทบาทกันเลยทีเดียว และอีกหนึ่งนักแสดงหลักที่ขาดไปไม่ได้ คือ partner สี่ขาแสนรู้ อย่างลักกี้ สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดี โดยผู้เชี่ยวชาญ pet trainer โคซินโบ เพื่อมาแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะ ต้องบอกเลยว่าน้องลักกี้ในบทกันเกาน่ารักมากๆเลยทีเดียว นอกจากผู้กำกับและนักแสดงที่มากฝีมือแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้ทีม Visual Effect ฝีมือดีเข้ามาช่วยทำให้งาน Post Production ของภาพยนตร์เรื่องนี้ทำออกมาได้อย่างสมจริงยิ่งขึ้น เมื่อผนวกเข้ากับดนตรีโดยกองเซตไปและสถานที่ถ่ายทำซึ่งแต่ละที่นั้นล้วนแต่เป็นธรรมชาติที่สวยงาม เรียกได้ว่าเป็น unseen ของประเทศพม่าเลยก็ว่าได้ จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะชนะรางวัล Best Myanmar Film Award ในประเทศพม่ามาได้ พูดมาขนาดนี้แล้ว วันที่ 11 กรกฎาคมนี้ เหล่าคนรักน้องหมาก็เตรียมตัวแท็กทีม ไปเอาใจช่วยท่านสันตะกับกันเกาในโรงภาพยนตร์ได้เลยนะ ก่อนจากกันไป ถ้าไม่อยากพลาดเวลารายการเราลงคลิป อยากจะขอฝากทุกคนกดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดแชร์ ให้เพื่อนๆ ได้มาลุ้นไปกับความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างคนกับสุนัขไปด้วยกัน แล้วรายการเลยชวนดู จะหาหนังมาชวนดูแบบนี้ทุกอาทิตย์แน่นอน รอติดตามกันได้เลย
လောကမှာပဲအမမငေးသင်္ခါရဖြစ်
မင်းကိုနောက်ဘဝကျရင်ဒီထက်ပိုကောင်းတဲ့ဘဝလေးတစ်ခုကိုပိုင်ဆိုင်စေချင်လို့ပါကံကောင်းရဲ့။
နေနှင့်ဘဝတွေကွာလေတန်တရားတဲ့ခီးသွားစေတူတူပါရီခွဲကြနေမလဲ။